อาหารแบบ Absorb เขาทำกันอย่างไรครับ มาดูกระบวนการของการใช้ วิธีการ อย่างที่ 1 ตัว ยูพาส นะครับ อาหารในกระมังเนี่ย3กิโลครึ่งนะครับ เราโรยยูพาสลงไปนวัตกรรม FIR นะครับยูพาสโรยไปเลยครับ1กิโลต่อ1ช้อนโต๊ะหรือว่า10กรัม3กิโลครึ่งเราโรยไปแค่3ช้อนโต๊ะก็พอนะครับโรยแบบนี้ฮะง่ายๆนะครับโรยเสร็จปั๊บเนี่ยถุงยูพาสมีซิปล็อกเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เก็บไว้ใช้ในมื้อต่อไป3กิโลครึ่งโรยไป3ช้อนพอนะครับแล้วก็น้ำย่อยถั่วหมัก APP2 Pro หรือว่าน้ำย่อยถั่วหมัก Adding Protein and Probiotic โดยมิสเตอร์เกษตรนะครับ1กิโลใช้2ช้อนโต๊ะนะครับ20 ml ใส่ลงไป3กิโลครึ่งก็7ช้อนนะฮะโดยประมาณนะครับโรยไปแบบนี้ครับง่ายๆสบายๆนะครับ กระบวนการอีกกระบวนการสุดท้ายครับก็คือเราใช้น้ำด่างอัลคาไลน์ตัวนี้คือใช้ยูพาสแช่น้ำให้กลายเป็นน้ำด่าง pH อยู่ที่ประมาณ8ถึง 8.5 นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ครับคลุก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  เทน้ำราดน้ำลงไปแล้วก็คลุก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  เทน้ำราดน้ำลงไปคลุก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 ทำแบบนี้คือมันง่ายนะครับอาหารพองตัวเมื่อไหร่เราก็หยุดเมื่อนั้นนะครับ ทำไปเรื่อยๆทำแบบนี้ครับนี่คืออาหารพร้อมที่จะกินแล้วครับเราก็อาจจะวางให้มันพองตัวสักพักหนึ่งแล้วก็มันหมาดๆคือพอพองตัวแล้วเนี่ยจะมีอาการหมาดเกิดขึ้นก็สามารถที่เอาไปให้ สัตว์กินได้เลยครับตัวนี้คือเป็นอาหารปลาดุกนะครับสาธิตการทำอาหารปลากบ อาหารกุ้งก็ทำแบบนี้ครับอาหารสัตว์น้ำเนี่ยทำแบบนี้ได้อาหารสัตว์บก สัตว์ปีกสัตว์ไข่ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เราใช้อาหารเป็นตัว absorb คือตัวดูดซึมสารอาหารครับเม็ดจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้คือใช้ยูพาส และก็น้ำย่อยถั่วหมักครับ